สวัสดีครับผมชนะของ Re-Fav ครับวันนี้ก็หลังจากที่เราเล่นเจ้า GP-5 มาสัก 2 วัน <laughs> 2 วันแล้ววันนี้มีคำตอบให้น้องๆหลายคนนะฮะที่แบบถามว่าเอ้ยมันโอเคไหมมันดีไหมหรือว่าอะไรดีกว่าอะไรยังไงประมาณนั้นนะก็เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบเลยแล้วก็สิ่งที่ผมชอบและเรียกว่าจบแล้วกันอ่ะจบตอนนี้ <laughs> ประมาณนั้นก็คือเรื่องเกี่ยวกับการใช้งานเนาะที่เขามี โหมดอะไรต่างๆหลายโหมดนะอันนี้เดี๋ยวมาบอกกันในคลิปว่า มีโหมดอะไรที่ผมว่าผมชอบแล้วผมใช้โหมดนี้จบทีเดียวป่ะ มาโอเคมากันที่หน้าจอด้วยนะฮะ ตอนนี้ผม ต่อมันกับ p d o WA นะฮะก็คือ WA มี WA ตัวหนึ่งแล้วก็ต่อเข้าตัว GP-5 เลยนะมันก็มีแค่นี้2ตัวแล้วก็จะใช้โหมดในการเล่นก็คือ เป็น Control นะฮะ เป็น CTL นี่ CTL แล้วก็มันจะปรับอย่างที่เคยทำบอกนะว่ามันเป็น Clean แล้วก็มาเป็นเสียงแตกเลยนะเสียงแตกนี้เราก็สามารถเลือกทีได้3ก้อนใช่ไหมเราจะใส่ พวก Preamp หรือว่า EQ หรือว่าอะไรไปเปิดปิดเปิดแอมอะไรก็แล้วแต่นะประมาณนั้นผมจะใช้เป็น Delay แล้วก็ EQ แล้วก็ Distortion Overdrive ประมาณนั้นก็จะได้ประมาณหนึ่งนะนี่สิ่งที่ทำอยู่ก็ ทำไว้2ตัวนะครับมี50กับ51นี่คือเซฟไว้ไกลๆเลย <laughs> ประมาณนั้น อันนี้คือต่อผ่านกับตัววาเรียบร้อยแล้วนะนี่เดี๋ยวผมจะเหยียบวานะนี่วาอยู่ที่เท้าเนี่ยไม่ได้ถ่าย ผมเหยียบวาเข้าไป เพราะว่าเสียงมันไม่ drop หายไปเลยนะ ปิดไหม นิดเดียว มัน มาลองด้านเสียงแตกผมก็จะกดปุ่มเดียวนะก็คือใช้ control ปุ่มเดียวที่เซตเอาไว้ จะเปลี่ยนเป็นเสียงแตก ปิด เห็นไหมวิธีการใช้งานแค่นี้เหยียบปุ่มเดียวพอเลยแค่เป็น clean แล้วก็เสียงแตกแค่นั้น พอละสำหรับผมปุ่มเดียวพอเราใส่วาเข้าไปเพื่อเพิ่มสีสันอะไรเล็กน้อยประมาณนั้นไอ้นี่คือแบบว่าเสียง แตกเยอะหน่อยนะประมาณนั้นก็แตกแล้วคือมันเอาไปเล่นแบบว่าเป็นโซโล่อะไรก็ได้นะฮะเราจะเล่นเป็นเสียงแตกนี้ก็คือใส่ ประมาณแค่นี้นะฮะก็มี ไม่เยอะนะฮะก็มีแค่ Reverb ที่เปิดอยู่ Preamp นะฮะนี่ Preamp ก็ใช้เป็น Compressor นะฮะ Compressor 4นะฮะส่วนตัวนี้ Noise Gate ก็ใส่ประมาณนั้นส่วน cab ผมใช้เป็น Dis ก็ของดีเซลนะฮะ 4x12 ส่วนแอมเป็นแอม clean นะตัวนี้คือแอม clean ของ Foxy 3 3 30N นี่ของ Foxy น่าจะเป็นAC หรือเปล่าของ อะไรนะจำชื่อไม่ได้ ก็เลือก match ตามความต้องการเราเลยนะฮะประมาณนี้ก็พอเป็นแอม clean แล้ว ตามความต้องการได้นะประมาณนั้นแล้วก็มีอีกอันนึงนี้ผมทำไว้คือ50นะมันมี51กดเลื่อนได้เลยเวลาจะเลือกก็ กดเลื่อนแบบนี้ได้ อันนี้เป็นแอม Dark Twin อันนี้คือไว้ใช้ในกรณีที่เสียงแตกไม่มากนะประมาณนั้น เล่นกับวาได้ไม่มีปัญหา แล้วก็กดมาเป็นเสียงแตกนะเหมือนนี้ผมใช้แค่นี้ สนุกขึ้นไหมพอมีวาเข้ามา อันนี้ก็จะเป็นแบบแตกประมาณหนึ่งฮะ อันนี้คืออีกอันหนึ่งนะที่ปรับไว้แต่ก็ยังไม่ได้ลงรายละเอียดมากเท่าไหร่นะประมาณนั้นก็จะมีเสียงเป็น Green OD นะ เป็น Overdrive นะฮะแล้วก็มี Equalizer นะฮะมี Reverb ที่เป็น Hall นะฮะ Delay เป็น Tube ประมาณนั้นจริงๆก็เลือกแล้วแต่เราเลยนะฮะอันนี้ใช้ cab เป็นของDark VIT นี่ไม่แน่ใจน่าจะเป็นของอะไร ไปดูรายละเอียดกันแล้วกันผมจำไม่ได้ <laughs> นี่ที่ได้2ตัวนี้นะฮะก็คือเอาไว้ ใช้งานใน2รูปแบบนี่เราก็กดเปลี่ยนไปด้วยแอปพลิเคชัน เราอยากได้แบบแตกเยอะๆหน่อยแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นตัวนี้ มันต่อวาได้แบบไม่ drop มากเท่าไหร่เลยใช้ได้เลยนะ ก็กลับมาเล่น clean ได้สบายมากจบแล้วมีแค่นี้ถ้าอยากได้เพิ่มอีกถ้าจะใส่เสียงตัวอื่นเข้าไปที่จะเป็นเหมือน flanger phaser อะไรก็แล้วแต่ก็ทำเพิ่มไปอีกผมก็จะใช้ตัวนี้ปุ่มกดปุ่มเดียวแล้วก็จะเลื่อนด้วย ตัว แอปพลิเคชันนะแบบนี้ง่ายดีนะฮะก็จริงๆแล้วไอ้ตัวเนี้ยพอแล้วผมลองไลฟ์ TikTok อยู่เมื่อวานนี้ก็ใช้ได้เลยแค่นี้พอแล้วกดเป็นเสียง clean เสร็จปั๊บก็เป็นโซโล่เสียงแตกใช้เสียงแตกตอนที่เป็น rhythm อะไรก็ได้หมดนะฮะก็คือปุ่มเดียวเนี่ยกดเปิดปิดเปิดปิดอันนี้ไม่ได้ต่อวาเมื่อวานนี้ ก็ลองดูถ้าเกิดว่าใครว่างก็ไปเจอกันใน TikTok ได้นะฮะเกิดว่าไลฟ์นะแต่ปกติผมจะไลฟ์เป็นแมว <laughs> โอเคคลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่น้องๆนะนี่ก็โอเคเลยสำหรับตัว GP-5 ผมว่าเสียงก็ คือถ้าเทียบกับตัวอื่นๆก็มันปรับได้นะเสียงไม่ได้กินกันมากเท่าไหร่เนื่องจากมันก็ sample rate คล้ายๆกันประมาณนั้นนะก็ ตัวเอฟเฟกอะไรเนี่ยเขาก็ให้มาค่อนข้างที่จะเยอะนะเพื่อจะเพิ่มเกรดขึ้นไปอีกนิดนึงให้มันแข่งกับตัวSonicake ประมาณนั้นแต่ถามว่า Sonicake ก็ยังปรับได้อีกเยอะเหมือนกันถ้าเกิดว่างๆก็นั่งปรับได้แต่มันมีปุ่มเหยียบไปมาปุ่มเอามือกดมากกว่านะสำหรับ Sonicake นะแต่นี้มันก็เหมาะสำหรับการเหยียบเนาะมันก็จะดูแข็งแรงกว่าอันนี้ก็ดูเหมือนเป็น Pocket อย่างที่บอกเขาเป็นชื่อเขาเรื่อง Pocket Master ก็คือ เอาไปพกใส่ไอ้นี่ไว้นะฮะแล้วอยากจะเล่นเมื่อไหร่อยากจะอัดเสียงอยากจะมีไอเดียในการทำเพลงอะไรก็แล้วแต่หรือว่าจะ เป็น cover ต่างสถานที่เอาออกไปข้างนอกได้นะฮะก็คือไปเล่นกับ หนูตามทะเลตามนู่นตรงนี้เอากีตาร์ไปด้วย <laughs> มันจะเข้าท่าไหม <laughs> ประมาณนั้นแต่ว่าเอฟเฟกเราก็ไม่ต้องขนไปเยอะใช่ไหมล่ะแต่อย่างที่บอกตัว GP มันต้องใช้ไฟจ่ายนะฮะใครจะเอา power bank อะไรไปจ่ายก็แล้วแต่นะก็สามารถที่จะ พกพาไปได้แล้วกันประมาณนั้นก็ไอ้นี่ก็ ทนเท้านะว่างั้นเถอะทนเท้ามากกว่าแต่สำหรับ Sonicake ก็ เรียกว่างาน soft ๆเล่นๆนะฮะเป็นงาน cover อยู่บ้านหรือเอาไป cover ข้างนอกก็ดูจะเหมาะกว่านะฮะเสียงไม่ต่างกันเท่าไหร่นะแต่ว่าอย่างที่บอกผมชอบโหมดนี้ของ GP-5 นะฮะเนื่องจากมันปุ่มเดียวจบ <laughs> ปุ่มเดียวจบกดไปกดเปิดกดปิดกดเปิดกดปิดอยู่แค่นี้นะฮะแล้วก็จะเปลี่ยนไปอย่างอื่นตามความต้องการก็ สบายนะเราไม่ได้เล่น อะไรมากมายขนาดนั้นแต่ก็เนี่ยเพียงนี้เพียงพอละ โอเคคลิปนี้หวังว่าเป็นประโยชน์นะตอบโจทย์น้องๆด้วยนะเดี๋ยวชอบนะสำหรับ GP-5 นะใช้ได้ ก็ถามว่าคุ้มค่าคุ้มราคาไหมก็ คุ้ม บอกง่ายๆละคุ้มแล้วกัน <laughs> โอเคคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ